สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัวในระดับสูงในรอบ 4 เดือน ซึ่งก็ยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนยังคงโฟกัสไปที่การเปิดเผยรายงานการประชุมของ FOMC เนื่องจากนักลงทุนยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อแม้ว่าข้อมูลการสร้างบ้านสหรัฐจะลดลงมากกว่าที่คาดไว้ในเดือนเมษายนจากที่ราคาวัสดุก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น แต่ความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทวีคูณความรุนแรงเนื่องจากดัชนี CPI นะคะในเดือนเมษายนพุ่งขึ้น 4.16% เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนปีที่แล้ว และสูงกว่าเดือนมีนาคมที่ 2.62% ซึ่งก็นับว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่เร็วที่สุดในรอบทศวรรษ เช่นเดียวกับดัชนี PPI เดือนเมษายนค่ะที่พุ่งขึ้นกว่า 6.17% เมื่อเทียบกับเมษายนปีที่แล้ว และสูงกว่าเดือนมีนาคมที่ 4.23% ทำให้หลายคนมีความกังวลถึงอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นทำให้นักลงทุนมีความกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเกินคาดจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้ รวมทั้งเงินเฟ้อของจีนคือตัว PPI ค่ะ ซึ่งเป็นเงินเฟ้อที่วัดจากต้นทุนของผู้ผลิตพบว่าเร่งตัวขึ้นร้อยละ 6.8 ในเดือนเมษายนธนาคารกลางสหรัฐประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐปีนี้ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจาก 4 ปัจจัย ก็คือปัจจัยแรกนะคะ มาตรการคลังของสหรัฐที่ใช้เงินจำนวนมากเป็นมหาศาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ปัจจัยที่ 2 นะคะ มาตรการ QE ที่มีการพิมพ์เงินเข้าสู่ระบบเป็นจำนวนมหาศาล ปัจจัยที่ 3 ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะแล้วก็รวมถึงการขาดแคลน supply นะคะ สินค้าบางอย่างอย่างเช่นชิปค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การเปิดเผยรายงานการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมล่าสุดเมื่อวันที่ 27-28 เมษายน ทำให้ทราบมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดในรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟดในอนาคต ซึ่งจะมีการส่งสัญญาณว่าจะเริ่มถอนมาตรการทางการเงินหรือไม่นะคะ ซึ่งก็ยังคาดว่าเฟดก็ยังไม่ส่งสัญญาณใดๆค่ะ ในขณะที่วันนี้นะคะนางเจเน็ต เยลเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐเรียกร้องให้บรรดาผู้นำในภาคธุรกิจจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการใช้จ่ายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ เน้นย้ำถึงความตั้งใจของทำเนียบขาวในการปรับขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลและผู้ที่มีรายได้สูงสุด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการระดมเงินทุนในโครงการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐาน และได้ชี้ว่า ร่างกฎหมายนะคะ American Family Plan นะคะของประธานาธิบดีโจไบเดนจะสำเร็จลุล่วงได้นั้น ส่วนหนึ่งมาจากการปฏิรูปภาษีหลายประเภท เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าบุคคลที่ร่ำรวยจะมีส่วนแบ่งภาระ มีส่วนช่วยแบกภาระอย่างยุติธรรมค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะ มีแนวต้านสำคัญที่ 1,875-1,800 ดอลลาร์ หากผ่านทะลุไปได้ราคาทองคำคาดปรับขึ้นได้ต่อค่ะ โดยมีแนวต้านถัดไปที่ 1,890 ดอลลาร์ ทั้งนี้ทองคำมีแนวรับที่ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าและค่าเงินบาทแข็งค่า ส่วนทองคำแท่งในประเทศอยู่ที่แนวรับ 27,600 บาท และแนวต้าน 28,000 บาทค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตาม Hua Seng Heng News Update ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ